มันเอาเฟรมออกเหรอ
นั่งห่างๆข้างหลัง แค่นี้เหรอ
แค่นี้ก็ได้พี่
เอาเลยนะครับ อ่าพี่โฉ เดี๋ยวพี่โฉนำภาพมาจากกล้องนะแล้วก็ประกอบตัวที่เรานักพวกตัวนักแข่งแล้วก็ตัวรอบข้างนักแข่งนะครับ เอาสอดคล้องกับภาพในกล้องวงจรปิดนะส่วนวันนี้ไอ้ตัวที่เข้ามาเนี่ยเรียกมันเข้ามาที่จะเข้ามามอบตัวออกหมายจับแล้ว นะครับนะ ก็เดี๋ยวแยกย้ายตามแผนที่ผม กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มประชุมนะแล้วก็ดำเนินการเลยติดตามตัวนะที่เหลือ นะ